ศึกคืนนี้ไทยพบเซอร์เบียวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด เทียบสถิติถ่ายทอดสดให้ชมทางช่อง สาม สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง เรื่องนี้เรายังตามเกาะสนามของศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกจากประเทศอิตาลี เพราะทีมสาวนักตบลูกยางทีมชาติไทยยังมีศึกใหญ่อีกหลายศึก ซึ่งศึกวันนี้เจอกับเซอร์เบีย เรามีสถิติการพบกันของทีมนี้มาฝาก ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เมืองริมินี ประเทศอิตาลี จะถูกจัดในรูปแบบบับเบิลเพื่อความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโควิด ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทัพนักตบสาวไทยจะลงสนามในช่วงสัปดาห์ที่สอง ของการแข่งขัน นัดที่สอง พบกับทัพนักตบจากสาวแดนเซิร์ฟหรือทีมชาติเซอร์เบีย แต่ก่อนที่จะเจอกันในวันนี้ เราลองไปดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมก่อนหน้านี้กันครับ Head to Head ห้า ครั้งหลังสุด ไทยชนะ หนึ่ง เซอร์เบียชนะ สี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศึกชิงแชมป์โลก เซอร์เบียชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ชิงแชมป์โลก เซอร์เบียชนะไทย สามต่อหนึ่ง เซต เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในศึกเนชั่นลีก ไทยแพ้เซอร์เบีย หนึ่งต่อสาม เซต เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในศึกเนชั่นลีก เซอร์เบียแพ้ไทย ศูนย์ต่อสาม เซต และเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การคัดโอลิมปิกเกมส์ เซอร์เบียชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต สำหรับทีมชาติไทยมีโปรแกรมลงสนามในสัปดาห์ที่สองของการแข่งขัน พบกับทีมชาติเซอร์เบียในวันอังคารที่ หนึ่ง มิถุนายน ก็คือวันนี้เวลา ยี่สิบ นาฬิกา แฟนๆ สามารถติดตามชมและร่วมกันเชียร์ได้ทางการถ่ายทอดสดของไทยทีวีสีช่อง สาม นะครับ ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวและเนื้อหาข่าวนี้จากสนุกและไทยทีวีสีช่อง สาม ในศึก VNL เมื่อคราวที่ผ่านมานะครับ และนี่ก็เป็นศึกใหญ่อีกหนึ่งศึกของทีมชาติไทยที่จะลงสนามพบกับทีมเซอร์เบียในเย็นวันนี้เวลา ยี่สิบ นาฬิกาถ่ายทอดสดทางไทยทีวีสีช่อง สาม อย่าลืมส่งใจเชียร์ไทยสุดแรงทุกศึกที่ทีมสาวไทยลงสนาม เพราะนี่คือศึกใหญ่ระดับโลกที่ทุกคนลงแข่งในนามทีมชาติไทย เป็นกำลังใจให้กับทีมนักตบลูกยางสาวไทยทำให้ดีที่สุดในทุกแมตช์นะครับ
ตีแก้ไขไปก่อนไทยยังเก็บไปได้ นุสลาบอลสองสวยงามครับแม่สิบแปดเซนติเมตรอลิซิส ตั้งมาจังหวะนี้ชัดจุออนอีกแล้ว คราวนี้ติดบล็อกครับ ยกไปที่เพื่อนจังหวะนี้ติดบล็อกไทยเหมือนกันขุดไม่ทันครับที่สี่ โซโซเซิร์ฟมา นุสลาต่อให้กับชัดชุออนเคาะเบาๆลูกนี้ยังเกี่ยวขึ้นมาได้ จังหวะสุดท้ายฟรีบอลครับเซอร์เบียโอกาสของไทย มาริกานุสลาแล้วให้ปลื้มจิตไม่เหลือครับไปเซิร์ฟ ลอยหลอกครับแล้วสวยงามครับจังหวะนี้ปลื้มจิตหลอกแล้วก็เป็นออนอุมา เสิร์ฟลูกย้อยมา นุสลาตบลูกนี้รูดบล็อกลงไปครับมาริกาเสิร์ฟ ให้กับลาโยวิชจังหวะนี้เก็บไม่ได้ครับไทย บอลเร็วปลื้มจิตโอ้โหขึ้นเร็วมากเกี่ยวประเทศญี่ปุ่นมาริกาเสิร์ฟมา ต้องแก้ไขครับฟรีบอลไปก่อนลาโยวิชโอกาสของไทย เรียบร้อยครับออนุมาสิทธิรักษ์ ออนุมาเสิร์ฟ หล้นมาครับสวนทันทีปลื้มจิตไม่เหลือครับสองแต้มปิดครั้งแรกในประวัติศาสตร์หรือเปล่า ฟิโลวิช แหมลูกนี้ยังขุดมาได้นุสลาให้กับชัชชุออนไม่เหลือครับ วันนี้ทิชากรบุลเลอร์ บอลสองของนุสลาสวยงามครับแหม หล้นหรือเปล่าผลักกลับมายังทันอยู่ครับไทย นุสลาบอลเร็วปลื้มจิตไม่เหลือครับโอ้โห มายาซาบิชเสิร์ฟมา นุสลาให้กับชัชชุออนไม่เหลือครับ นุสลามัลลิกามาอีกแล้วครับยังเก็บไม่ได้ครับเซอร์เบีย ต่อที่นุสลามาข้างหลังครับออดูมาบอลกระดอนกลับมาแล้วออกไปเลยครับแต้มของไทย โยเยวิชตั้งมาหัวเสาติดบล็อกไทยเหมือนกันครับโอ้โหลูกตบของไปก่อนออดูมา รองไม่ได้ครับปิยนุช แม่เกือบจะชนกันอีกแล้ว ยังทันครับเซอร์เบียโอ้แต่บอลไม่มีน้ำหนัก under โด่งๆข้ามมาก่อนโอกาสของไทย วิ่งมาตบลูกนี้ไม่เหลือครับออนอุมาสิทธิรักษ์ สลับเน็ตนิดหนึ่งครับ เยเยวิช ตั้งมาจังหวะนี้ติดบล็อกไทยเหมือนกันครับลูกตบของ สิบสาม สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที เรียบร้อยครับชัดชุออน
ครับเซอร์เบีย สิบแปดสิบเจ็ด
สลาให้กับชัดชุออนอีกครั้งหนึ่ง ยังเก็บไม่ได้ครับเซอร์เบีย จังหวะตบไม่มีต้องฟรีบอลครับโอกาสของไทย เปียนุชนุสลาและเป็นชัดชุออนตบฉลับลงไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การไลฟ์จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ